สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญพระแก้วบล็อกทองคำเป็นพิมพ์ธรรมดามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักแสนถึงแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้ากับทองแดงมูลค่าจะไม่แพงมากนะครับถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมก็อยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็หลักพันถึงหลักพันต้นนะครับผมทางร้านก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตบริเวณด้านหน้าบล็อกทองคำนะครับผมบริเวณตรงฐานเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นยาวๆนะครับมุมล่างนะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นสั้นๆนะครับเป็นบล็อกทองคำพิมพ์ธรรมดานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงฐานนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นเส้นยาวๆนะครับผมเป็นเส้นหนาเนี่ยยาวขึ้นไปนะครับผมมุมล่างนะฐานมุมล่างนะมุมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ผมเฉียงเอียงให้ดูนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงฐานองค์พระนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับซ้อนอยู่บนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงฐานตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นซ้อนนะครับเป็นเส้นขนแมวนะครับผมบริเวณข้างบัวนะครับผมตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีขีดนะครับลอยขึ้นมานะครับเป็นขนแมวลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่2นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานพระนะครับมุมฝั่งขวานะครับตรงพื้นเนี่ยตรงพื้นฐานนะครับผมจะมีเส้นขนแมวนะลอยขึ้นมานะครับบริเวณตรงพื้นฐานนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นฐานนะครับมุมฝั่งขวานะครับเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับลอยขึ้นมานะครับบนพื้นฐานนะครับลอยขึ้นมาเนี่ยคมๆลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาเด่นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณใต้มือองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกคู่นะครับคมๆลอยขึ้นมานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณใต้มือนะครับองค์พระนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกคู่นะครับคู่ขนานกันนะครับคมๆลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอาจจะเป็นขีดคู่กันลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานบัวนะครับผมบริเวณตรงฐานบัวเนี่ยด้านบนเนี่ยจะมีขีดนะครับ2ขีดนะครับเป็นขีดหนาๆนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงฐานบัวนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับ ผมเป็นขีดนะครับ ตุ่มลอยขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะเป็นขีดลักษณะคล้ายๆตุ่มนะครับลอยขึ้นมาตรงบริเวณด้านบัวด้านบนนะครับ ผมลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเป็นจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ ผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกัน บริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นพื้นตึงลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะมีเส้นขนแมวนะครับ เป็นแนวตรงนะครับ ลักษณะแบบนี้นะถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับบริเวณตรงกลางนะ พื้นตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ บริเวณนะครับตรงพื้นมุมเฉียงล่างนะครับ ฝั่งซ้าย ลักษณะของพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับ แล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ ผมบริเวณตรงกลางนะครับเม็ดไข่ปลาพวกนี้นะครับเขาก็จะเด่นและคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ มุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับ ผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะ ผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงด้านบนนะครับ ฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงขอบลวดเนี่ยเขาก็จะยกสูงขึ้นมานะครับ เป็นขอบลวดเล็ก ๆ เลยนะครับผมอาจจะยกสูงขึ้นมาลักษณะแบบนี้บริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับถ้าเป็นพิมพ์ธรรมดานะครับผมก็จะเป็นหน้าลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ บริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยนะครับก็จะเป็นเม็ดไข่ปลานะครับ เด่นเด่นคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณมุมเข่าฝั่งซ้ายนะครับผมเนี่ยก็จะมีปุ่มกลมๆนะครับ คมนูนขึ้นมานะแล้วก็จะมีเส้นขนแมวคมๆลักษณะแบบนี้นะครับมุมฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับ ลักษณะแบบเดียวกันนะเห็นไหมจะมีปุ่มกลมๆนะครับ โดดเด่นขึ้นมาคมนะลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตบริเวณด้านหน้านะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ จุดสังเกตด้านหลังกัน จุดสังเกตด้านหลังนะครับ จุดสังเกตแรกบล็อกทองคำพิมพ์ธรรมดานะ ผมจะดูบริเวณอักขระตรงนี้นะครับผมเขาก็จะเชื่อมติดกันนะครับ เป็นเส้นลวดหนาๆนะเราผมโฟกัสให้ดู จุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดเนี่ยเขาจะโค้งขึ้นมานะครับแล้วด้านบนเนี่ยเขาก็จะโค้งนะครับแล้วก็มีเส้นเชื่อมติดกันระหว่างตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ 2 กัน ผมจะดูนะครับบริเวณยันนะครับด้านบนนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วบริเวณเส้นลวดยันตรงนี้ก็จะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดยันนะครับผมเนี่ยก็จะยื่นออกมานะครับเล็กน้อยนะครับบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมแต่บริเวณนะครับตรงลำตัวยันนะครับผมเนี่ยก็จะมีขีดนะครับเป็นเส้นแตกนะครับยื่นออกมานะครับเป็นขีดบางๆนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ 2 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ 3 กัน ผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดขอบยันนะครับผมใต้เส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นขนแมวคมๆนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดแตกนะครับขนแมวลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมเอียงให้ดูนะครับเห็นไหมจะมีเส้นลวดบนพื้นเหรียญคมๆลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณขอบลวดยันนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับเป็นเข็มยื่นออกมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตที่4เนี่ยจะมีขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆนะครับผมแล้วก็จะมีขีดนะครับอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดยันนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นปลายแหลมนะครับยื่นออกมานะครับ ยื่นออกมาบริเวณตัวยันนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับยันตรงกลางนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นหนาๆนะครับยื่นออกมานะครับบริเวณเส้นลวดยันนะครับผมบริเวณเส้นลวดยันเนี่ยจะเป็นเส้นหนาๆนะแล้วก็จะมีเส้นนะครับ ยื่นออกมานะครับปลายเนี่ยเขาจะแหลมคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่5ในการพิจารณาของผมนะนี่ผมเอียงให้ดูนะครับอาจจะยื่นออกมาเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะครับปลายเนี่ยเขาจะแหลมลักษณะแบบนี้นะแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงนะครับผมจะต้องตึงลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะ พื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้ขอบลวดนะครับก็จะเป็นขอบลวดเล็กๆนะครับตั้งชันขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับตรงกลางนะ พื้นนะครับก็จะตึงนะครับแล้วเส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆนะครับผมตื้นๆหน่อยนะครับอาจจะไม่นูนเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเขาจะตื้นนะครับไปกับพื้นยันลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกนะอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะเนี่ยก็จดจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะ นี่ครับด้านข้างนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณด้านบนนะครับผมมุมฝั่งขวานะครับบริเวณด้านบนนะครับผมก็จะเป็นข้างนะครับอัดกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงกลางนะครับผม ลักษณะนะครับก็จะเป็นข้างกระบอกเรียบๆนะครับผมลักษณะแบบนี้นะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเราผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับ ตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ การรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ